ไม่ใช่ทุกออยล์ที่จะทาผิวทารกได้ แถมถ้าทาออยล์ก็มีข้อเสียกับผิวลูกมากมายเลยนะคะแม่ ข้อเสียยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ อยากให้ลูกผิวชุ่มชื่นสุขภาพดี แม่แม่ก็คงจะนึกถึงออยล์เป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะ การทาออยล์กับทารกโดยตรงก็มีข้อเสียมากมาย แล้วทาออยล์แบบไหนถึงจะปลอดภัยกับลูก มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ทำให้ผิวทารกแพ้ง่ายมากขึ้น เพราะทารกแรกเกิดผิวหนังยังทำงานไม่สมบูรณ์ ซึ่งมีความบอบบางและอ่อนไหวกับสารต่างๆ หากทาออยล์มาชโลมผิวลูกโดยตรง จะทำให้ต่อมเหงื่อต่อมไขมันที่ยังระบายไม่เต็มที่ ส่งผลให้อุดตัน และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อผิวลูกให้แพ้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ สอง ทำให้เป็นผื่นหนักกว่าเดิม หลายคนเข้าใจว่าทาออยล์จะช่วยบรรเทาอาการผื่นคันได้ แต่จริงๆแล้วการทาออยล์บนผิวลูกที่ยังมีผื่นคัน ยิ่งทำให้ผื่นลามออกไป และเป็นหนักมากขึ้นค่ะ เพราะการทาออยล์บนผิวที่เป็นผื่น ลูกจะยิ่งผิวแห้งและเกิดขุยเป็นผื่นมากกว่าเดิมค่ะ สาม ในออยล์มีสารที่ทำให้ทารกแพ้ได้ ไม่ใช่ออยล์ทุกชนิดที่จะถูกกับผิวทารกค่ะ ออยล์บางชนิดผสมน้ำหอม บางชนิดทำจากน้ำมันแร่ ส่วนผสมของพาราเบนและปิโตรลาทัม ซึ่งสารทั้งหมดนี้ทำให้ผิวของลูกแพ้ได้ หากคุณแม่ต้องการใช้ออยล์กับทารก แนะนำออยล์ที่สกัดจากสารธรรมชาติ เช่น สกัดจากดอกคาเลนดูรา น้ำมันแอปริคอน เมล็ดองุ่น จะปลอดภัยกับผิวลูกมากกว่าค่ะ สี่ เม็ดผิวของลูกมีปัญหา อย่างที่ทราบกันดีค่ะ ว่าผิวของทารกแรกเกิดยังทำงานไม่สมบูรณ์ ต่อมเหงื่อและต่อมไขมันยังระบายได้ไม่เต็มที่ หากทาออยล์โดยตรงในปริมาณมาก จะทำให้ออยล์ที่สัมผัสเนื้อผิว ส่งผลให้เม็ดผิวทำงานผิดปกติได้ ซึ่งนอกจากทำให้ทารกเป็นภูมิแพ้มากขึ้นแล้ว ยังอาจทำให้ผิวเกิดความผิดปกติอีกด้วยค่ะ ห้า ผิวลูกเหนอะหนะไม่สบายตัว ออยล์บางชนิดก็ไม่ได้ผลิตมาเพื่อชโลมผิวของทารกค่ะ เนื่องจากผิวที่ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ของทารกแรกเกิด ทำให้การดูดซึมน้ำมันที่ทาลงบนผิวไม่ซึมซับเข้าผิวทั้งหมด จึงมีน้ำมันที่ยังคงเหลืออยู่บนผิว เกิดความมันและเหนียวเหนอะหนะ ทำให้ลูกไม่สบายตัว และเกิดผื่นคันตามมาได้ค่ะ สำหรับคุณแม่ลูกอ่อนที่ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวลูกด้วยการทาออยล์สามารถทำได้ค่ะ โดยนำออยล์เพียง สองถึงสาม หยดผสมน้ำอุ่น และทาลงบนผิวลูก ก็จะเพิ่มความชุ่มฉ่ำผิวไปพร้อมกับน้ำและออยล์ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เพียงลูกสุขภาพแข็งแรง คุณแม่อย่างเราก็มีความสุข
อย่าลืมกด subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย